ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับรายการ SSTG Gamer TV นะครับ
โยโย่
ภาคนี้เราจะมาหาสัตว์กันนะครับ
โยโยโย่
หาสัตว์ในเซิร์ฟเวอร์เนื่องจากเราไม่มีตังค์ซื้อไข่มันนะครับ เพราะไข่มันก็แพง
แนะนำตัวโยแนะนำตัวโยโย่
ไอยูยูจะนั้นนั้นตัวทำไม เพราะยูก็แนะนำตัวไปคลิปที่แล้วนี่ อันนี้
อืมเอาหน้าเผื่อคน
อ่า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 
มามาดูมาดูมาดู
ซาเล้งคุงชื่อจริงชื่อเซนนะครับ คุณ
ก็ผม
ขอสัมภาษณ์ครับ
ผม
สัมภาษณ์ สัมภาษณ์จนปากร้อนนะ
ผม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 ออฟไลน์ในเกมครับผมชื่อจริงชื่อกอล์ฟครับผม
เนี่ยออฟไลน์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 
โอ๊ยตีทำไมเนี่ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไฟอย่าไฟ
ไป พาไปหากัน
ภาคนี้เราจะมาหาสัตว์กันนะครับ โอเคนะครับ
ปาครับ
จะไปเริ่มหาสัตว์กันเลย
ผ่านนี่เหรอวะเท่
อ่ะ คำสั่ง timer ไง
ไป
จะไปฆ่าเบะก่อน
ไปทาง
จะได้ได้ตังค์ อาเบะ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 
เจอเกลเจอเกล อืมอืม อืม
อืม เราแย่งก๊อปได้อย่างเดียวเลย
เจอเกล
สเกล
อืม อืม รอไอ้ด้วยดิอย่าเพิ่งหนีไปดิ
ปับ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 เฮ้ย ดับพังแล้ว
มาเดี๋ยวไอช่วย
ไม่เป็นไร เกรงใจ เอ้ย บอกแล้วเกรงใจ เอาเอ้ย ตกเลย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปึ่งโต๊ะ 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 ไก่เค
โอ้จะแย่ง อี เอ็กซ์ พี อ่ะ แย่ง อี เอ็กซ์ พี เราอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอาเบะข้างหลังอาเบะข้างหลัง
เดี๋ยว Assassin ไอจัดการให้
ตึกโต๊ะ อาเบะครับ อาเบะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับอาเบะเหรอครับ โอเคครับ เฮ้ยก๊อปได้เงินเปล่าก๊อปได้เงินเปล่า
ได้สี่บาท
เฮ้ย เราได้สองบาทนี่มันแบ่งเงินกันแน่เลยถ้าอยู่ใกล้ๆกันอ่ะ
ใครตีได้เยอะกว่าคนนั้นก็ได้เยอะกว่า
อืม
ปุ๊บอยากให้พี่แอดมินมาดูอยากให้พี่แอดแอดมินมาดูคลิปเนี้ย
อืมใช่พี่แอดมินจะได้ดีใจ ว่ามีคนถ่ายของเราลง
ดีใจทั้งหอกเลย
YouTube ด้วยเซิร์ฟเวอร์ของเรานั่นเอง
โปรโมทเซิร์ฟโปรโมทเซิร์ฟ
โปรโมทครับโปรโมท เฮ้ยเฮ้ย
ของ
อ๋อ
ให้มาเล่นเซิร์ฟนี้กันเยอะๆนะครับ
ขอให้มาเล่นเซิร์ฟนี้กันเยอะๆนะครับ ซึ่งต้องไปสมัครใน ต้องต้องไปสมัครในเว็บก่อนนะครับ เดี๋ยวเว็บเราก็จะโพสต์ลิงก์ไว้ด้านล่างกัน ด้านล่างคลิปนี้กันนะครับ
ที่โหลดได้ได้เท่าไหร่ต้องโหลดเท่าไหร่เนี่ย ความจุเท่าไหร่โหลดคลิปได้เท่าไหร่กี่นาที
โหลดคลิปอะไร
คลิปเนี้ย
คลิปนี้เหรอ ก็แล้วแต่เราจะถ่ายกี่นาที
อืม แล้วลงลงได้กี่นาทีก็ได้เหรอ
ใช่ ตอนนี้ลงได้กี่นาทีก็ได้ เพราะเราสมัครแล้ว ตอนแรกสิบห้านาทีเราไปดูคลิปของพี่แท็กเกอร์
รู้สึกหลงกับเซนว่ะ
เออเราอยู่ข้างหลังก่อนเนี่ย เราหันมาดูหรือตบหน้าเลยนี่ เดี๋ยวใช้ทอสตบเลย
เจอแสงสว่าง
แสงสว่างลงไป
มีคนมา
เราต้องลงไปกันนะครับ
คุ้นๆอ่ะ
ฮะ
เซน
เคยมาแล้วเหรอ
มานี่ดิ คุ้นๆอ่ะ
ตรงไหนครับ <coughs> เฮ้ย iron iron
เราเคยมาแล้วนี่หว่า
ฮะก๊อฟอยู่ไหน
เคยมาแล้วนี่มามาตรงนี้
มาเดี๋ยวที่พี่เอไปหา
ขึ้นมาโอ๊ยตกตก
อ่าเจอละ
ตกไม่มีที่ขุดเลย
เฮ้ยเรามีเรามีเรามี
เฮ้ยทางนี้ก็ทางนี้ก็ได้ก็ได้โง่
เดี๋ยววิ่งตัดหน้าไอ้ตูด
ขึ้นมาแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
เนี่ยเส้นทางนี้คุ้นๆอ่ะจำได้ปะ
จำไม่ได้เราไม่เคยมา
ตรงนี้
โอ้ไอ้ก๊อฟอาเบะชุดทองเต็มตัวเลย
ไหนไหนไหนช่วยช่วยช่วย
ไม่ได้เต็มตัวครึ่งตัวครึ่งบน
มีดาบปะ
ไม่มี
มาเราช่วยช่วยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยตีแป๊บเดียวตาย
ตุ้มตุ้ม
ซาซิน อยู่ไหนเนี่ย
spider อยู่ไหน ทำไมมันแหลกขนาดนี้
เซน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 มาตรงนี้ดิเซนมาตรงนี้ดิเจอบ้านอะไรไม่รู้อะสวยมากเลยใครสร้างไม่รู้
แป๊บนึงนะครับ สักครู่นะครับ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเนี่ย กูเด็กกูเด็ก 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 เออไม่เนี่ยไม่เนี่ยเด็กกูเด็กอยู่ไหมไหมกูเด็กกูเด็ก
โอเคครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับขอโทษนะครับที่ต้องเสียเวลาไป นะครับ
เซนเซนอุ้ยอุ้ย เท่มากเลย
อะไรทางนี้เราเคยมาแล้วไง
แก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 
เฮ้ยอาเบะ
ป้องกันน้องแกะด้วย เซนเซนนำทางนี้ทางนี้ใกล้แก่แล้ว
เออตอนนี้เราว่ามันไม่ safe แล้วล่ะอ๋ออยู่นู่นไง
ไม่ safe เลย
ไม่ไม่ตามเรามาเนี่ย นู่นไงเดินไปทางนู้น อ๋อเฮ้ยนี่มันทำอะไรกันวะเนี่ย มันเป็นทางลงน้ำมาเลยอะ อ๋อลงไป dungeon แล้วก็มีอาเบะอาเบะหนึ่งตัวกำลังเล่นน้ำลงมาอยู่ เราไปจัดการก่อน
เซนเราจะไปแล้วเนี่ย
นึงอาเบะหนึ่งตัวอาเบะหนึ่งตัวมันเล่นน้ำอยู่มัน ขอฆ่าก่อนเก็บตังค์เก็บตังค์ ลงไปเรื่อยๆเลย
คลิปนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ part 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 ที่หนึ่งครับ
แป๊บนึงนะครับ
โอ้ไออีกเป็นไรเนี่ย
เจ็บคอเจ็บคอ
น้องแกะตามมาอยู่กลัวเชือกขาด
มันขาดไปหลายรอบแล้วล่ะ
เอาขาดแล้ว
นั่นไง พูดไม่ทันขาดค
เชือกเชือกสุดท้ายแล้วเชือกสุดท้ายแล้ว
ำเรามีเชือกอีกหกกัน
มาดิมาดิมาดิ
แป๊บนึงหิวข้าว
มาดิเอ้ยอย่าเพิ่งหิวข้าว
หิว
มาก่อน
เอาไปเลยเอานี่เซิร์ฟนี้ก็ไม่ค่อยแจกของนะครับ ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่ง
อย่าพูดดิอย่าพูดดิ
ทำไม
เปลี่ยนเปลี่ยน
บางคน
เตะออก
บางคนเขาก็ชอบเซิร์ฟที่ไม่ค่อยแจกของ
เออเราเราเราชอบนะเซิร์ฟที่ไม่ค่อยแจกของ
อืมเหมือนของพี่แท็กเกอร์อะไม่แจกของเลย เราก็เลยชอบ
มันแบบให้หาของของ survival ดูเงินก็หา
แบบผจญภัยดี ตอนนี้กำลังจะนำทางกลับบ้าน
ก็คือเราได้แกะแล้ว
ใช่ เอ่อนั่นนะจุดสีม่วงเห็นไหมครับ ถ้าใครอยากทำจุดแบบนั้นนะครับ อย่างนี้ครับ กด C ครับ แล้วก็อยากได้เป็น color อะไรก็เอาเลยครับ แล้วก็กดโอเคครับ แต่ผมไม่กดนะครับ เพราะผมไม่อยากเซตตรงนี้ โอ้เร็วๆครับ
เมื่อกี้ขาดเมื่อกี้ขาดไปเส้นหนึ่ง
หายากอะถ้ามันขาดแล้วอะสำหรับในเซิร์ฟเวอร์นะ ถ้าใน survival ถ้าใน single player
slime มาหายาก
แต่แถวไอป่าชายเลนก็หาง่ายนะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แกตายเหรอ
แกโดน
จันทร์ครึ่งเสี้ยว
เมื่อกี้แกตกแกตกตกเจ็บเลยเจ็บน้องน้องหนู
หมูอะไรแกะ
เออน้องหนู
เฮ้ย
เฮ้ยรู้สึกว่ามันทำไมมันมีอันนี้เยอะจังเลยมีหิมะเยอะจังเลย
เออทำไมมันเป็นเขตหิมะไง jungle หิมะเนี่ยสงสัยเป็น biome หิมะ biome หิมะ snow biome นะครับ
เออคุณคุณละคุณละคุณละ
ถึงแล้ว เขตบ้านเรา creeper หนึ่งตัว
เฮ้ยแกตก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 เกือบเกือบตาย
โอ้ยแกะวิ่งมา speed ไร้ลางหมดเลยอ่ะ
มีอาหารให้มันว่าวิทย์อะวิทย์อยู่บ้าน
เออ อยู่บ้านอ่ะ ลืมมามาเลย
โอ้มันตาย
อ้าก๊อฟถอยหลังไว้ก่อนถอยหลังไว้ก่อน โอเค
ร้อนหนูอะใส่หูฟังอะร้อนมาก
เออเราจะพูดยังไงถ้าไม่ใส่
เออจริง
เวลาเราเล่นเราไม่เห็นร้อนเลย
ใส่นาน
ก็เปิดพัดลมจ่อเลยดิ เพราะว่าเราก็เปิดพัดลมจ่อเหมือนกัน
โอเคได้เห็นบ้านเราแล้วครับ
เย้ นี่คือบ้านของพวกเรานะครับ เอ้ย
เขาเห็นเขาเห็นมาตั้งนานแล้ว
เฮ้ยลืม
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้อาเบะอาเบะอาเบะ
ไหนอะเขาลงไปแล้วอะ
เวลาเราเอง โอ้ยโดนโดน
นี่คือทางเข้าอีกที่หนึงนะครับ มันทางเข้าแบบชาวล็อก คือมันทะลุเข้าบ้านเลย
เฮ้ยเกนี้เกนี้เกนี้ นี่ทางนี้นี่
เข้ามาเข้ามาเข้ามา Come on baby โอเคนะครับ บางคนสงสัยว่าทำไมไม่มี texture pack ไม่มี texture pack แล้วทำไมประตูมันปิดเองนะครับ ก็คือผมใช้คำสั่งนี้กับป้ายครับ นี่ครับ private แล้วก็ชื่อคนนะครับ แถวสุดท้ายต้องเป็น เนี่ยครับวงเล็บเหมือน private เขียนว่า timer เนี่ยแล้วก็ไอเนี่ย dot dot สองตัวข้างบนกับข้างล่าง
พันเลยนะ
แล้วก็จะแล้วก็จะเอากี่วิก็เขียนไปครับแค่นั้นแหละครับ แล้วก็อาเบะก็มานะครับ
อุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้
ได้ลูกยัง
ได้ลูกแล้วอุ้ยเยอะแล้วครับเยอะเยอะแล้วครับ
โอ้โหโหโหติดต้นติดต้นเออตอนนี้ผมยังสงสัยอยู่นะครับ ถ้าคนที่รู้ว่าไก่มันกินอะไรในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เขียนข้างล่างมาให้หน่อย
คอมเมนต์คอมเมนต์
เออ คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ คอมเมนต์ว่าไก่ในเซิร์ฟเวอร์นี่มันกินอะไร ผมลองวีดแล้วมันก็ไม่ได้อะครับ
เราว่าต้องมีคนด่าเราแน่เลยว่าเราเราเรามาเสือกคลิปนี้ พูดแบบกวนตีนมาก
มันดีตรงไหน เขาก็พูดอย่างนี้ประจำพี่ทักเกอร์ยังเคยพูดเลย ถามนู่นถามนี่อ่ะ แล้วก็บอกให้เขียนคอมเมนต์
ไม่ใช่ไม่ใช่ เราอะเราอะไปเสือกเขา เผื่อเขาดูแล้วแบบแบบไม่ชอบไม่ชอบเสียงเราอะ เขาอาจจะด่าในคอมเมนต์ก็ได้
เสียงน้องก๊อฟวะ
เออเรื่องเรานั่นแหละมาด่า
เสียงน้องก๊อฟ
เออ
โอ้ยน้ำลายกระเด็นเลย เสียงน้องก๊อฟ นั่นนะ
อยากกินเหรออยากกินเหรออยากกินเหรอ
โต๊ะโต๊ะ โอ้โห เป็นอิสลามไงเนี่ยกินไก่นะฮะ
อุ้ยแล้วเน่าเลย
ท้องเสีย เฮ้ย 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 เฮ้ยเขาได้อะไรไม่รู้อ่ะ ไอ้ก๊อฟลองเอาไปดูนี่ เอาไปดูนี่เขาได้อะไรไม่รู้
อะไร เอออะไรวะมันฝรั่งพิษ มังมัง
มันฝรั่งพิษเหรอ
เออมันฝรั่งพิษ
ลองกินดิ
เอาไปเก็บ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 
เออสงสัยมันจะเป็นของมีค่าสำหรับพวกเรานะครับ
เฮ้ยโต
จนๆอย่างเรา
ข้าวโตเร็วจังข้าวโตโตเร็ว
ข้าวมันล็อก มันก็เลยโตเร็ว เอาละครับ
ก็
เซิร์ฟเวอร์นี้
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว part หน้าเราก็จะมาหากันต่อ แต่แบบ
โอเคครับ ติดตามชม part หน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง แท็กก่อนแท็กก่อนแท็กก่อนเจอสัตว์มาตัวหนึ่ง แท็กก่อนครับก่อนไปแล้วก่อนหนึ่งต้นหนึ่งต้นเอ้ยอ้าว
ไม่โดนครับ
หนึ่งต้นหนึ่งต้นเอ้ยไม่โดน หนึ่งต้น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 ตึงโอเคครับ สวัสดีครับ